ท่านเป็นอะไรครับท่าน
ท่านพี่ท่านโดนท่านปู่ลงโทษหรือ
คงประมาณนั้นแหละ
ท่านปู่รู้แล้วหรือว่าท่านออกไปข้างนอกมา
อืม
ข้าบอกแล้วทำไมท่านไม่เชื่อข้า
เจ้าอะไรมาบ้างหรือ
นี่
ดอกไม้นะพี่นะ
ดอกไม้นั้นหรือ
ใช่ ที่ข้างนอกนั้นเป็นวันวาเลนไทน์
วันนี้
เด็กๆ
วันวันในไทยคืออย่างไรกันข้าไม่เห็นเข้าใจเลย
แฟรงค์บอกข้าว่าเป็นวัน
ความรักครับ
ที่เขาใช่ใช่เป็นวันแห่งความรักเขาจะให้ดอกไม้กันข้าอยากมาแบ่งให้ท่าน
ข้าเข้าใจเจ้ามาก
แล้วนี่ท่านต้องไม่เคยเห็นเป็นแน่
คืออะไรกัน มันมันมีเสียงด้วยดิ
น้ำแข็ง
หึ
เขาไว้กินกับสิ่งนี้
แล้ว ท่านจะชอบมากเลยครับ
แล้วน้ำที่ดำๆนั่นคืออะไรกันหรือ
ก็สวัสดีด้วยนะคะเราหญิงเพชรเอง วันนี้เราจะมาหาพี่ชาย เราและเราไม่ได้มาคนเดียวนะ
ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่านหญิงเพชรนะครับก็วันนี้ก็พาท่านหญิงเพชรมาหาพี่ชายนะท่านก็จะบอกว่ารู้สึกเหมือนคิดถึงเลยท่าน
ใช่เรา เราเหมือนรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเราเป็นห่วงพี่ชายยังไงก็ไม่รู้
อืม วันนี้ก็ไม่ให้ไม่กล้าให้ท่านหญิงเพชรมาคนเดียวนะผมก็เลยมากับท่านทุกคนเลย
ใช่แล้วเรามีของมาฝากพี่เราด้วยนะ
คืออะไรครับท่าน
อันนี้คือดอกไม้ที่เราได้จากน้องๆในบ้าน
อ๋อ
เราจะมาแบ่งปันให้พี่เรา แล้วก็มี อันนี้ อันนี้คือ น้ำแข็ง
ที่เก็บน้ำแข็ง
ใช่ เพราะว่าแฟรงค์ซื้อสิ่งนี้มาฝากเรา
ชาไข่มุกนะคุณ
ใช่ มันอร่อยมากเราก็เลยอยากแบ่งให้พี่ชายเราด้วย
มันพวกขนมพวกของท่านนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราขอเก็บของ
ผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ
เก็บก่อน ไปน้องวิน
ทุกคนไปครับผม คนเดี๋ยวไปหาท่านชายของพี่หญิงเพชรด้วยครับไปครับผม โอเควันนี้คนน้ำก็ สวยเหมือนเดิมนะพี่พี่นะ
ใช่น้ำใสมากๆเลย
ใช่ครับ วันนี้ก็มากับท่านหญิงเพชรก็ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะไม่ปกติไม่เคยมากับใครนะพี่นะมากับพี่แฟงอย่างเดียวนะ คนดูก็
ดูสิ
สวยมากเลยอะเป็นน้ำสีเขียวเหมือนน้ำแบบเขาถามว่ากินได้ไหมกินได้นะ คนดูบรรยากาศนะหลังจากที่ผมไม่ได้มาตรงนี้นานมากเลยนะ หลังจากที่ไม่ได้มาเป็นประมาณเกือบสองเดือนนะพี่ๆนะ นี่ก็ได้มากับท่านหญิงเพชร
มาแรก เราจะให้แฟรงค์พามา
อ๋อครับผม
แต่แฟรงค์ยังไม่ว่างเราก็เลยชวน น้องวินมาก่อน
ครับผม ผมก็ได้มากับท่านเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ผมดูนะบรรยากาศก็สวยเหมือนเดิมนะพี่ๆนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็สวยเหมือนเดิมนะพี่ๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เช้าแล้วนะพี่ๆนะ ใช่
เรารีบมา
ใช่ครับ
เราจะได้รีบกลับกัน
ใช่ แดดเพิ่งขึ้นเลย ทุกคนดู แสงอาทิตย์เพิ่งขึ้นเลยนะพี่ๆนะ ประมาณแปดโมงนะพี่ๆ พี่สวยเหมือนเดิมนะคนนี้ สวยเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง
มาเดี๋ยวเราถือ
ได้ครับท่าน
ที่ตรงข้างหน้านั้นเป็นที่ ที่เราเจอกับแฟรงค์ครั้งแรก
ใช่ครับ สวยมากเลยตรงนี้ แบบนี้ไม่เคยตั้งใจยี่สิบนะ นี่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ
ใช่ยังสวยเหมือนเดิมและเราก็ คิดถึงที่นี่มากๆเลย มีน้ำตกเล็กๆตรงนี้ด้วย ไปต่อน้องวิน
เดินทางไหนครับท่าน ทางนี้ใช่ไหมครับ
ทางนู้น ใช่ใช่เราต้องเดินทางนี้
ทางน้ำเหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่าท่านพี่จะเป็นอย่างไรบ้าง ท่านเงียบหายไปเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าจะเป็นอะไรบ้าง เดินได้ไหมครับท่าน
ได้ได้เราเดินได้
พี่เพชร
อยู่ที่แห่งนี้สิ
เต้เพชร พี่ชายของท่านอยู่ไหมครับ ผมนั่งสมาธิอยู่ครับท่าน นั่งสมาธิ โอ้ โห ระวังนะครับท่านระวังด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเดินได้
โอเคครับท่าน คุณชายสวัสดีครับ
เจ้าเป็นใครกัน
อ๋อผมไม่ยินครับ
ท่านพี่
เอ้า เจ้าก็มาแล้วหรือ
ใช่
ไม่คิดไม่ฝันว่าเจ้าจะกลับมาอีก ข้าดีใจเหลือเกิน
ข้าเป็นห่วงท่าน
มาครับท่านเป็นผมถือให้แล้ว
เจ้าไม่ต้องห่วงข้าหรอกเจ้าห่วงตัวเองเถิด เจ้าอยู่ที่โลกมนุษย์เป็นไงบ้างสบายดีหรือไม่
ข้าสบายดี
อืม
แล้วทำไม ท่านถึงเป็นเช่นนั้น
อ๋อ อืม
ท่านเป็นอะไรครับท่าน
ท่านพี่ท่านโดนท่านปู่ลงโทษหรือ
คงประมาณนั้นแหละ
ท่านปู่รู้แล้วหรือว่าท่านออกไปข้างนอกมา
อืม
ข้าบอกแล้ว ทำไมท่านไม่เชื่อข้า
ก็ข้าจะไปหาเจ้าไง ใครรู้ว่าเจ้าสบายดีหรือไม่
ข้าสบายดี ท่านพี่อย่าหนีออกไปแบบนี้อีกเลย
ไม่เป็นไรข้าทนได้
แล้วท่านปู่ให้ท่านนั่งเฝ้าตรงนี้เป็นเวลากี่ชั่วยาม
ก็ อีกหลายชั่วยาม
โห ท่านพี่
เจ้าอะไรมาบ้างหรือ
นี่
ดอกไม้นะพี่นะ
ดอกไม้งั้นหรือ
ใช่ ที่ข้างนอกนั้นเป็นวันวาเลนไทน์
วันนี้
เด็กๆ
วันวันเลนไทยคืออย่างไรกันข้าไม่เห็นเข้าใจเลย
แฟรงค์บอกข้าว่าเป็นวัน
ความรักครับ
ที่เขาใช่ใช่เป็นวันแห่งความรัก เขาจะให้ดอกไม้กัน ข้าอยากมาแบ่งให้ท่าน
ข้าเข้าใจเจ้ามาก
แล้วนี่ ท่านต้องไม่เคยเห็นเป็นแน่
คืออย่างไรกัน มันมันมีเสียงด้วยดิ
น้ำแข็ง
หึ
เห็นไหม
เอาไว้กินกับสิ่งนี้
ท่านจะชอบมากเลยครับ
แล้วน้ำที่ดำๆนั่นคืออะไรกันหรือ
เขาเขาเรียกน้ำอะไรนะน้องวิน
ข้าไม่เคยเห็น
น้ำชาไข่มุกครับท่าน
ไม่เห็นเลย
ใช่
เป็นชาไข่มุกครับ
แฟรงค์ซื้อมาฝากเรา เราเลยอยากมาแบ่งปันท่านพี่ด้วย
งั้นหรือ ข้าก็จะรับไว้
เดี๋ยวข้าทำให้ท่าน อุ๊ย ต้องเปิดอย่างนี้
ถ้าน้องอยู่รักโลกมนุษย์กินอิ่มนอนหลับหรือไม่
ข้ากินอิ่มนอนหลับสบายดี
อืมร้านดี
ข้าแค่เป็นห่วงท่านเห็นท่านเงียบหายไป
เจ้าไม่ต้องห่วงข้าหรอก ข้าดูแลตัวเองได้
นี่
น้ำแข็ง
ข้าเดินทางมานาน น้ำแข็งอาจจะละลายลงบ้าง เย็นไหมท่านพี่
ทำไมแปลกมือนี้
เดี๋ยวข้าขอเก็บก่อน แล้วเราก็ใส่สิ่งนี้ลงไป อุ๊ย ท่านพี่รอข้าสัก
ท่านหญิงเพชรก็ได้เอาชาไข่มุกมาให้ท่านพี่ชาย ของท่านหญิงเพชรลองนะว่ามันอร่อยหรือเปล่า เห็นท่านหญิงเพชรบอกว่ามันอร่อยมากนะผมก็เคยกินอยู่นะ
ใส่ลง
ต้องเทเข้าไปได้หรือ
ไป ใช่ อืม
มันแปลกตายิ่งนักข้าไม่เคยเห็นมันก่อนเลย
ใช่ เดี๋ยวเราขอเอาไปให้ พี่ๆเขาดูก่อนนะ อันนี้ ที่เรานำมาฝากท่านพี่ คือชาไข่มุก
ใช่ครับพี่ ท่านชายก็น่าจะชอบนะผมดู
อ่ะ ท่านพี่ลองทานดู
มันจะกินได้หรือ
กินได้สิ
ไม่คุ้นอาฆาตซะเลย งั้นข้าจะลองกินก็ได้
ข้ามีขนมมาให้ท่านด้วย
อืม มันหวานยิ่งนัก อร่อยเหลือเกินข้าชอบ
เป็นอย่างไร
หวาน หอมอร่อย ข้าชอบมากๆเลยแหละ
ไว้ถ้าข้า มีเงินมากพอเมื่อไหร่ ข้าจะซื้อมาฝากท่านอีก
งั้นได้
อันนี้ ขนม อร่อย ไม่ใช่
มันต้องกินใช่ไหม
ใช่ กินคู่กับชานมนี่ได้เลย
อืม อร่อยมากเลยแหละ มีหรือไม่
ถ้ามีอีก อ่ะ ข้าให้ท่านพี่เก็บไว้
นั้นดีข้าชอบข้าขอบใจเจ้ามาก
แล้วท่านพ่อท่านแม่สบายดีหรือไม่
สบายดีแล้วข้างานยุ่ง คงไม่ได้พบเท่าไหร่หรอก ยุ่งบางเบือน
ท่านพี่อยากกินอะไรอีกหรือไม่ เดี๋ยวข้าจะนำมาให้
ไม่เป็นไรแค่เจ้าเอามาแค่นี้ข้าก็พอใจแล้ว
แต่มีอีกอย่างหนึ่งนะที่เมื่อหลายวันก่อนข้าได้ลองกินคือส้มตำท่านพี่
ส้มตำ
ใช่
มันคืออย่างไรกัน ข้าไม่เห็นเข้าใจเลย
มันคือสิ่งที่อร่อยมาก น้องพิมพ์ใช่
อร่อยมากเลยนั้นหรือ
น้องพิมพ์ทำให้เราทาน
อืม
งั้นเดี๋ยวข้าขอตัวไปล้างหน้าล้างมือก่อนนะ
ข้าขอถามเจ้าหน่อยน้องพิมพ์นี่ใครหรือ
น้องวิน
น้องพิมพ์คือบุคคลท่านใดหรือ
น้องพิมพ์ คือน้องสาวของแฟรงค์
น้องสาวของจองแฟนกันหรือ
ใช่ แต่ท่านไม่เคยเห็นหรอก
อืม
เพราะเขาอยู่บ้าน ถ้ามีโอกาสข้าจะพามานะ
งั้นดีข้าก็อยากเห็นบ้างสิ
ได้น้องวินล้างหน้าล้างตาก่อนเลยนะ
ครับผม
อีกสักพักเราจะได้เดินทางกลับกัน
ได้ครับ เป็นไงเป็นไงบ้างครับท่านชาย อร่อยไหมครับ
ก็พออร่อยอยู่แหละ
ครับผม
เจ้าจะมากินกันหรือไม่
ไม่เป็นไรครับ กินเลยครับผม
แล้วเจ้าแฟงไม่มาหรือ
อ๋อวันนี้พี่แฟรงค์ไม่ว่างครับ ผมเลยต้องมากับท่านหญิงเพชรแทนครับ
อืม
มาเป็นเพื่อนท่านหญิงเพชรครับ ท่านชายโดนอะไรครับ ท่านชาย
โดนท่านปู่ลงโทษ
เฮ้ย
ข้าโดนเคี่ยน
อ๋อ
ข้าขอดูแผลท่านหน่อยได้หรือไม่
ข้าขอ ขอดูได้ไหมครับท่าน
เจ้าไม่ต้องดูหรอก หรือท้าตา
เป็นเยอะมากเลย
เป็นไงครับบ้างเป็นไงครับท่าน ท่านไปชี้ให้ครับ
เราอาจจะให้ทุกคนเห็นใกล้ๆไม่ได้ เพราะว่า แฟรงค์บอกว่า
มันเดี๋ยวมันจะติด เดี๋ยวมันจะติดความรุนแรงครับ
ใช่ใช่ งั้น น้องวิน รออยู่ตรงนี้นะ
ได้ครับ เป็นไงครับท่าน
เยอะมากๆเลย
ผมขอไปดูได้ไหมครับ ท่านครับผมขอดูได้ไหมครับท่าน
เจ้าอยู่นะของเจ้าเถิด
ได้ครับ ท่านไม่ดู
แล้วพระเจ้ากันไหนหรือ
เดี๋ยวอีกสักประเดี๋ยวข้าก็กลับแล้ว งั้นข้าขอเดินทางกลับก่อน
งานได้ข้าขอเจ้าเดิมทำอภัยล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวข้า จะนำยามาพร้อมกับแฟรงค์
อืม
มาให้ท่าน
งั้นดี ข้าก็จะได้ให้ไวๆ ข้ารู้สึกแสบเหลือเกิน
ท่านพี่ดูแลรักษาตัวให้ดีด้วย งั้นข้ากลับก่อน
อืม
โอเคครับท่าน
ข้าลา
ไปครับท่านหญิงเพชร
น้องวินไปลาท่านพี่ก่อนดีหรือไม่
ได้ครับท่านเดี๋ยวผมไปกราบท่านชาย งั้นผมขอกลับแล้ว
อืม